โอ้ วันนี้ผมอยู่ที่หนองบุญมากครับ ร้านช่างเก่ง ครับมาอีกแล้ว นี่ครับโอ้ โอ้มาจากไหนนั่น โอ้ โอ้หล่อจัดเลย โอ้โห บิวมาใหม่เลย กระบะแหมส่งมันได้เลย เออ นี่ครับช่างเก่งครับ เจ้าของอู่ครับ <laughs> ตอนที่ผมมาตอนนั้นยังยังทำไม่เสร็จนะแต่ว่าช่องไอแอดมันมาลงแล้วนะ <laughs> เร็วจัด แอดนี่ลงรีวิวลงไปแล้วนะ ผมอยู่ใกล้ยังไม่ได้ลงเลยเนี่ย อืมนี่ครับ ว้า โคตรหล่ออ่ะ จิก้าน้อยครับ ตอนนี้ในประเทศไทยนี่น่าจะมีแค่ที่นี่แหละที่ที่ทำอยู่นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจนะที่อื่นมีหรือเปล่าก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้ก็คือแกะมาจาก ของแท้เลยนะ อือหือนี่ แต่รู้สึกว่าช่างเก่ง รู้สึกว่าคันนี้จะกว้างกว่าคันนู้นใช่ไหม
เท่ากันพี่เท่ากันเท่ากัน
เท่ากันเหรอ ทำไมหรือว่าหรือว่านั้นมันสูงกว่า ฮะ
คันนั้นสูงกว่า
อืม
แต่คันนี้กระจังหน้ามันใหญ่กว่า
คันนี้มันจะออกกว้าง
อ่าตัวนี้ใหญ่อ่าตัวนี้มันมันกว้างกว่า ก็เลยแบบ คันนั้นเลยดูเล็กไปหน่อยเพราะว่า
คันนั้นเลยดูเหมือนเล็ก
เพราะว่าต้นแบบเราเราทำมันก็ มันยังไม่ ค่อยโอเคเท่าไหร่
ๆอ๋อยังไม่โอเค
ยังไม่ได้สัดส่วนเท่าไหร่
ยังไม่ได้สัดส่วน
อ่า
เอ๊ะแต่หน้ามันเท่ากันไหม
เท่ากัน
ความกว้างของหน้า
รถสองเมตรเท่ากันเลย
สองเมตรเท่ากัน
ใช่
อ๋อผมเห็นแล้วตรงนี้
อ่า
ตรงนี้ตัวนี้จะขยายมาอีก
อ่า ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับกว้างกว่ากันนิดหน่อย
กว้างกว่ากัน อืม
ตัวกันชนเท่ากัน
กันชนเท่ากันเลยเหรอ
ใช่เท่ากัน
ผมว่าคันนี้ทรงทรงคันนี้น่าจะโอเคนะ
ก็ก็พัฒนามาแล้ว
เออโอเคกว่าคันนู้น
ดี ทำดีกว่าตอนแรก
อันนี้พูดตรงๆเพราะว่าคันนั้นมันสูงสูง
ครับ
เออ เนี่ยกว้างเนี่ยสวยเลย
ก็อาจจะทำมาอยู่
นี่ ทำใหม่ไหม
ทำ
มีงานแก้ไหมมี
อาจจะทำใหม่อยู่
อาจจะแก้งานใช่ไหมตัวนี้
ใช่ครับ
<coughs>
ก็ต้องขยายมานิดนึง
อืมต้องขยายใช่ไหม
ครับ
อ๋อก็คือชุดนี้มันตัดไงย่นใช่ไหม ตัดย่นได้ นี่ครับ ก็เลยดู
นี่เราตัด ตัดกระดาษออกมาเราก็ไม่คิดว่ามันจะขาดจะเกินอะไรเท่าไหร่เลยเรา
อืม
กะเอา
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 <laughs> งานกะ <laughs> แต่ก็ดูดีอยู่นะครับ ก็ไม่ถือว่าขี้เหร่อะไร เออ แต่ตรงนี้มันจะใหญ่หน่อย
อ่า
ถ้าได้ประมาณนั้นสวยมาก
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยตรงเนี้ย
นิดหน่อยนิดเดียว
เออนิดเดียวเอง
แก้แก้นิดหน่อย
แก้นิดเดียว นี่ สวยแล้ว
เดี๋ยววิ่งงานเสร็จก่อน
เออ
<laughs> ช่วงนี้
คันนี้วิ่ง สองคันนี้วิ่งงานอะไรครับ
วิ่งข้าวโพดครับวิ่งข้าวโพด
งานข้าวโพด
ข้าวโพดซิ่งหนองบุญมาก
ข้าวโพดซิ่ง
ครับนี่เลยนี่เลย
ไหน เนี่ย
นี่เลยนี่เลย
โอ
ข้าวโพด้ซิ่งหนองบุญมาก
แถวนี้โชคดีนะ มีข้าวโพดเยอะ พอได้วิ่งตลอดเนาะ
ก็สามเดือนวิ่งทีนึง
หืม
สามเดือนวิ่งที
สามเดือนเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ สองคันนี้นี่ คันไหนมันทุกได้เยอะกว่า
โอ้คันนี้อยู่แล้ว
คันนี้ไหมยาวกว่า
ครับคันนี้คันนี้ยาวกว่าสูงกว่า
อืม
คันนี้
คันนี้เป็น เอฟ
เล็ก
อาร์ อาร์ ใช่ไหม
คันนี้เอฟอาร์
เอฟ อาร์ สองสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับ
ตัวนี้จะสูงกว่า แต่ความยาวเท่ากัน
อืม ความยาวเนี่ยเท่ากันเลยเหรอ
เท่ากันครับ
ใครที่อยากจะแปลงหน้าครับมาเลยครับ อันนี้ก็คือพัฒนามาอีกเอ่อขั้นหนึ่งนะครับ ก็ สวยครับ นี่ เป็นอะไรนะตัวนี้หน้าการ์ตูนใช่ไหม
ไม่รู้ว่าจะมาไม่ไม่ได้ล้างรอเลยเนี่ย
อ๋อ ไม่เป็นไร อันนี้นี่ อันนี้เป็น
ก็ดูได้นะ
หน้าการ์ตูนใช่ไหม ตอนแรก
หน้าการ์ตูนครับ
อืม โอ้นี่ข้าวโพดซิ่ง
ข้าวโพดซิ่ง
ซิ่งเลยใช่ไหมนี่ <laughs> ซิ่งไม่ซิ่งก็ดูอ่ะ
ซิ่งยิ่งกินกับลาบ
เออ ดูรถแต่ง
อ่า
นี่มาดูกระบะครับ กระบะเป็นมีเนียมหมดเลยเหรอ
ใช่พี่
ข้างบนเนาะ แต่พื้นเดิม
ก็มีครับ
อืมเป็น
ก็ มีแต่แผงหน้าของเดิม
ลายตัด อันนี้ซื้อมาทั้งทั้งแผ่นใช่ไหม
ขึ้นใหม่หมดเลย
ซื้อใหม่หมดเลย
อ่า
แผ่นเท่าไหร่นี่
ตัวนี้น่าจะ สองพัน
สองพัน
ประมาณต้นละ
อืม แผ่น กี่เมตรนะ สามเมตร
อันนี้เราสั่งตามความยาวได้เลยพี่เราจะเอา
อ๋อเราสั่งตัดมาเลยเหรอ
เราจะเอากี่เมตร ใช่พี่
อืม
นี่จะสั่งเข้ามาเมตรห้าสิบเท่ากับบาทเรา
อืม โอ้ สวยงามมากเลย
คิดเอาเอง
เจ้าเอง ไม่ขายแล้วมั้งคันนี้ อืม
<laughs> ไม่ไม่ละ
ไม่แล้วเนาะ
ไปเยอะแล้ว
ทำสวยขนาดนี้แล้ว ขายก็ไม่ไหวหรอก
ครับ
เออ ดู อันนี้เขาเรียกสีอะไรช่าง
อันนี้เรียก ม่วงพาสเทล
ม่วงพาสเทล
ใช่
อุ้ย ทำสีเองวะนี่
ทำเองครับทำเอง้
โอ
ทำกับลูกน้องนี่แหละ
ดู
<laughs> หัดทำกันเนาะ
โอ้ดู สวยมากเลย ชุดนี้ เออแปะได้สวยดีนะ
อันนี้ อพอลโล
ฮะ
อพอลโล
อพอลโล
ใช่ ยานอวกาศ
อันนี้ต่อกันใช่ไหมตัดต่อกันใช่ไหมนี่ มันแยกกันใช่ไหมนี่
ใช่ ใช่ครับ
แยกกันเหรอ
เพราะของเดิมมันสั้นเราก็ต่อ
อ๋อนี่ต่อเป็นดาวอันนี้ก็คิดเอง ดูดิ ชุดนี้เขาใส่รถพ่วงกันเหรอ
ใส่หมดนะพี่เห็นหกล้อก็ใส่กันก็เลย ผมว่ามันสวยดีเลยลองเอามาใส่ดู
อืมสวยดีนะไม่ไม่เหมือนใครนะเนี่ยเหมือนไหม ว่าไม่เหมือนนะ
น่าจะเคยเห็นรถเขาแหละก็เลยจำมาใส่เอา
อ๋อ
<laughs> น่า
<laughs> จำมาใส่ใช่ไหมไม่ได้ก๊อปใช่ไหม
น่าจะ อันนี้ก็จำทีละนิดทีละหน่อย
เออจำมาจำมา
<laughs> ใช่ แต่แต่ไม่ได้ก๊อปไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> เออนี่นี่กระบะนี่สูงเท่าไหร่ครับช่าง
อ่าสูงไม่น่าสิบครับ
เมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบยาว
อ่าสี่เมตรสามสิบ
สี่เมตรสามสิบ
ครับ
ส่งได้ครับตอนตอนที่เป็นรถดำอ่ะโอ้มัน คันนี้ดูแบบเออมันก็ยังไม่เข้าทรงพอพอทำกระบะลูกนี้ใส่เข้าไปนี่ทรงมันได้มากเลย สวยงามมันหมดเท่าไหร่นี่
ฮะ
หมดเท่าไหร่นี่กระบะลูกนี้
พูดดังไม่ได้เดี๋ยวเมียรู้
เอ๊ะกลัวอะไรเมีย เมียไม่ใช่แม่ต้อแหลจุดจุดจุด <laughs> โอ้นี่ รูปอะไรดิ อุ้ยรูป
กวางกวาง
ฮะ
รูปกวาง
รูปกวาง กวางเรนเดียร์ใช่ไหมนี่
ใช่
โอ้ ทำไมถึงเอากวางเรนเดียร์มาใส่นี่
นี่แฟนเขาชอบ
อ๋อแฟน
เขา เป็นสัตว์นำโชคเกี่ยวกับ
อ๋อก็คือ
ราศีของเขา อ่า
เหมือนว่าพวกซันตาไอราวันอะไรคริสต์มาส
เอามามันใช่มัน น่าจะเกี่ยวเกี่ยวกับไอ สัตว์นำโชคแต่ละราศีมันก็จะเปลี่ยน
อ๋อสัตว์นำโชค
คนละอย่างอะไรพวกเนี้ย
อืมอืมอืม โอ้คอคู่นะครับ
เป็นกวาง
อืมโอ้ วิ่งแต่ข้าวโพดไม่ต้องวิ่งดินหรอกวิ่งดินทะลอกบนเนี่ย
ผมไม่กล้าวิ่งเลยพี่ <laughs> ไม่กล้าวิ่งเหรอ
เนาะ รถสวยขนาดนี้ไปวิ่งดินก็ไม่ไหวอ่ะเสียดายครับ จริงๆนะครับวิ่งแต่เกษตร ก็พอแล้ว สวยมากใครอยากทำทรงนี้ครับก็โอ้โหจัดเลยนะ เป็นทรงทึบเนาะ
ครับพี่
ใส่กี่ตันนี่ เต็มนี่
ก็ไม่เกินเก้าตันพี่
ไม่เกินเก้าตัน
ไม่เกินเก้าตัน
รวมรถแล้วก็ประมาณเท่าไหร่ กี่ตันเนี่ย
นี่รถมันสี่ตันเก้า
รถสี่ตันเก้าเอง
ใช่สี่ตันเก้าเอง
อืมสีสวยมากอันนี้ศาสตร์ใหม่ใช่ไหมนี่
ก็หมดเลย
ทั้งหมดเลยทำใหม่หมดเลย
ใช่ ขัดใหม่ทำใหม่เอา
อืมนี่
วันนี้ไม่ได้ล้าง
นี่ครับไม่ต้องแบบซื้อรถใหม่เลยเนาะ ถ้าใครแบบมี
ก็
เอ็น พี อาร์ อะไรเงี้ย
ใช่พี่
มาทำกับช่างเก่งนี่ผมบอกเลยว่าสวย <laughs> สวยกว่ารถใหม่นะ ใช่ไหม
โอ้ขนาดนั้นเลย
เออ
พี่ชมเกินเปล่า
นี่โอ้ยมาดูตัวจริงนี่ โอ้
<laughs> ก็ตั้งใจตั้งใจทำเต็มที่เลย
เนี่ยใครมีแบบ โอ้ย เอ็น พี อาร์ แบบ ราคาเบาๆเนาะ
ใช่พี่
เอ็น พี อาร์เดี๋ยวนี้อ่ะมันก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอก
ซื้อมา สามแสนสอง
แสนสองแสนไหม
ซื้อมาสามแสนสองเลยนะ
หืม
สามสิบสองนะตอนนั้น
เนี่ยแปลงหน้าเท่าไหร่อ่ะ
หกหมื่น
แปลงหน้าหกหมื่น
อ่ะ
หกหมื่นได้อะไรมั่งนี่
นี่ไง ชุดนี้ชุดนี้แล้วก็ชุดนี้แล้วก็ตาไฟตัวนี้เลย
หกหมื่น ได้ตาไฟตัวนี้ด้วย
ใช่พี่ตัวใหม่ เป็น
เอาตอนแรกสี่หมื่นห้าเอง หรือว่ามัน
เรา มันเพิ่มความยาก
มัน ขอเพิ่มความยากไปอีก
เพิ่มความ
คือตอนแรกเราแบบไม่ได้ทำแบบง่ายๆเอ้ยไม่
อ่าใช่
ตอนแรกเราทำแบบง่ายๆแต่ตอนนี้มันเพิ่มความยากไปอีก
ใช่อันนี้เราทำให้มัน
เออ คือตอนนี้มันดูดีเลยอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เออหกหมื่น
ทำดีกว่าเดิมเยอะเลยแบบ
อืม
ละเอียดละเอียดกว่าเดิมเยอะ
ละเอียดกว่าเดิมเยอะนะครับก็ตอนแรกถ้าใครติดตามนะ แกก็แค่ตัดแปะเนาะ
น่า
แต่เนี่ย
<laughs>
ทำตรงไหนบ้างที่ว่า อันนี้
มันก็ตัดแปะหมดเลยแหละตอนนั้นน่ะแต่ก่อนน่ะอันนี้ก็เป็นแผ่นเลสก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้ไม่ได้ใช้ตัวโครเมียม
อ๋อ อืม แล้วชุดนี้อ่ะ
ก่อน ตัวนี้ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่
อ๋อ เปลี่ยนใหม่เหรอ
เปลี่ยนใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิมทำใหม่กว่าเดิม
อืม
ทำให้มันแบบ balance กว่าเดิม
โอ้ดูขนาดกันชนยังสวยจนหกหมื่น
นี่ก็ ใส่มอเตอร์ยกยกได้ด้วย
อืม ฮะยกได้ด้วยเหรอ
ได้
ไหนลองยกให้ดูหน่อยสิ
ยกได้ไหมตอนนี้ฟิวขาดหรือเปล่า
อ้าวเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
อืม คือบอกตรงว่าพูดแบบแบบตรงๆนะคันนี้รอกับคันนู้นอีกนะอันนี้ช่างอย่าว่าผมนะ คันนี้แบบอาจจะโอ้ เดี๋ยวต้องแก้ใหม่แล้วแหละเออ แต่มันก็มันก็จิก้าแหละนะครับ แต่มันจะอาจจะแบบ เออแปลกๆหน่อย
ยกตัวพี่หน่อย
ฮะ
ยกได้ยกได้
ยกได้ไหม
อ่า
อ๋อยกได้เลยเนี่ย
ยกได้อยู่ไม่ไม่ไม่ได้เปิดเลยแหละ
อ๋อโอ้แจ๋วเลยอันนี้ช่างทำเอง
<laughs> ทำเองครับทำเอง
โอ้นี่หกหมื่นได้กันชนยกไหม
มาจ้าง ไม่ได้ครับไม่ได้
เหรอ
ชุดนี้ หมื่นห้าต่างหาก
อ๋อหมื่นห้า
อ่าหมื่นห้าต่างหาก
อืม หมื่นห้าพี่น้องกันชนยก เป็นมอเตอร์ยังไงนี่
เป็นมอเตอร์เก่าญี่ปุ่นพี่
แปดแปดบ่สองแปดบ่
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ซื้อมามันจะ
อืมใส่มอเตอร์กี่ตัว
มันจะเป็นเหมือนมอเตอร์ผ้าคลุมของเก่าญี่ปุ่น
คุมผ้าใบนะ
มันจะมีซ้ายกับขวา
อ๋อ
เราก็มาติดให้ลูกค้าใช้ข้างละตัวก็พอ
อืมครับ
อ่าข้างละตัวก็พอ
เอา ใครอยากจัดกันชนยกก็มาครับแกก็ทำให้ได้นะครับนี่
ไปทำถึงบ้านให้ก็ได้
ฮะถึงบ้านเลยเหรอ
ได้
โว้ย
ขอค่าน้ำมันนิดหน่อย
ขอค่าน้ำมันนิดหน่อย
อ่า
อืม
แต่แปลงหน้าไม่ได้ไปน่ะ <laughs> แปลงหน้าตัวนี้ยาก <laughs> แต่สามหก
เหรอ แปลงหน้าตัวนี้
อ่าแต่สามหกไปให้ได้อยู่
อ๋อ
แต่ แต่ เอ็น พี อาร์ ไปให้ได้ไม่ได้
เออ
ยากยาก
เอ็น พี อาร์ ก็ต้องเอารถมาจอด
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ ขออาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวจบเลย
ขออาทิตย์เดียวใช่
ติดต่อช่างได้ทางไหนอ่ะ
ก็เฟสชอเก่งบุญมากสเตนเลส
ชอเก่งบุญมากครับ
ได้ครับ
ก็ search ว่าเจอ อืม
ก็น่าจะเจอ
<laughs> ไม่เจอไงดังจะตาย
โอ้ไม่เท่าพี่หรอก
โอ้ ย นี่อยู่ อยู่เส้นสองสี่เลย ก่อนถึงหนองบุญมาก เนี่ย มาก็เห็นแหละนี่
ก่อนถึงน้องกี
เออ ก่อนถึงหนองกี
อ่า มาทางโชคชัยก็
อืม ถ้ามาจากทางโชคชัยก็ไปนู่นแหละ
สิบห้าโล
สุรินทร์ โอ้ สวย คันนู้นอายนะผม อันนี้ผมพูดแบบตรงๆนะ
อย่าพูดอย่างนั้น
โอ้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเจ้าของเดี๋ยวเจ้าของน้อยใจอีกโอ้ย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวน้องชายจะน้อยใจ
เอา ไม่น้อยใจหรอก
เดี๋ยวทำให้เขาใหม่บอกเขาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการได้ใหม่
ได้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  เอาแบบนี้เลยนะ
อ่าพี่
อืม อ๋อแต่ ถ้าตรงนี้มันกว้างขึ้นมันก็จะสวยนะ
ใช่ใช่ใช่
คันนั้นอะ รถต้องให้มันเอ่อออกข้างนิดนึง สวยเลย แล้วเจ้าของรถไปไหนนะ ได้มาไหม
น้องไม่มา
อ๋อไม่ได้มา
คนคนคนขับ
อ๋อจอดไว้นี่เหรอ
พอดีไปลงข้าวโพดมาครับ
อ๋อไปลงข้าวโพดมา
มา มาพอดีพี่มาเลยนี่
อ๋อ
อ่า ลงโชคชัยครับ
อืม
ลงโชคชัย
อันนี้ก็มีจะเสริมไหมเสริมไฟไหมหรือว่าไว้อย่างนี้เลย
ผม มันมีของมันอยู่นะแต่ว่าผมผมอยากโชว์กันชนไง
อ๋ออยากโชว์กันชนอยากโชว์ไฟเนาะ
อ่าเรา ใช่
อืมมันก็หล่อดีแค่นี้ก็พอแล้ว
เลยไม่อยากใส่มัน
ใช่ เอานี่ครับ ใครจะแบบบิ้วกระบะแกก็ทำให้ได้นะครับ แบบนี้เลย สวย คันนี้นะครับ รถเกษตรนะครับ โอเค ราคาก็คุยกันเอานะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ อืม อ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังเป็นเครื่องเดิมใช่ไหม
เครื่องเดิมดิ
เทอร์โบ
ไม่ยังไม่มีโบ
อ๋อยังไม่มีโบอ่ะคันนี้
ครับ ถ้าโบมันจะต้องรุ่นร้อยสามสิบหรือเปล่า
อืม อ๋อ เกาะโบก็รู้แล้ว
น่าจะเกาะอยู่
อืม เจอกันใหม่นะครับ